ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไดเกียวกินเที่ยวเฮฮานะครับ EP นี้เราจะไปที่ไหนคะน้องเอิง
นครพนม
<laughs> ก็เดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะครับ EP นี้จะพาท่านผู้ชมเดินทางไปเที่ยวที่จังหวัดนครพนมนะครับ เมื่อสักครู่เราก็ได้แวะทานข้าวเช้ากันที่ อำเภอธาตุพนมนะครับ เป็นร้านเล็กๆนะครับ อยู่หัวมุมตรงวงเวียนตรงหน้าพระธาตุเลยนะครับ ไข่กระทะ ก็เดี๋ยวกำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดนครพนมนะครับ ก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับ ใน รอบนี้ที่เดินทางเข้าไปจังหวัดส่วนมากก็จะมาที่ ธาตุพนมนะครับ มาไหว้พระธาตุ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่านครพนมเป็นเมืองน่าเที่ยวแค่ไหนนะครับ
เดี๋ยวเราแวะไปชิมกาแฟที่ร้านจังเกิลกันค่ะ ไปชมบรรยากาศในร้านกันนะคะ
ด้านในเต็ม นั่งนอกก็ได้ และนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ภายในร้าน Jungle Space นะครับวิวดีมากนะครับ มุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะครับ ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่แนะนำนะครับ ถ้ามานครพนมก็ สายถ่ายรูปสายคาเฟ่นะครับ ต้องไม่พลาดนะครับ ดูด้านหลัง มุมกว้างมากนะครับ วันนี้เราก็โชคดีหน่อยครับ มาวันฟ้าปิด นี่ไม่ค่อยแดดเท่าไหร่นะครับ คนก็ยังไม่ค่อยเยอะนะครับ ช่วงเวลาเกือบจะเที่ยง ตอนนี้ผมก็พามาเที่ยวที่ เขาเรียกพิพิธภัณฑ์
จวนผู้ว่า
จวนผู้ว่าหลังเก่าที่จังหวัดนครพนม ก็เดี๋ยวเข้าไปดูภายใน ลักษณะสถาปัตยกรรมจวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมหลังเก่าเป็นสถาปัตยกรรมตะวันตกแบบโคโลเนียน สร้างหันหน้าไปทางทิศเหนือเข้าสู่แม่น้ำโขงด้วยวัสดุคอนกรีตเสริมเหล็ก2ชั้น ผนังอาคารเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบสมมาตรมีมุกตอนกลางเพื่อใช้เป็นทางเข้านะครับโครงสร้างอาคารใช้ผนังและเสารับน้ำหนัก หลังคาทรงจั่วมุงกระเบื้อง เครื่องไม้ที่ใช้ในการก่อสร้างเป็นไม้ตะเคียนทั้งหมดนะครับ อาคารตกแต่งด้วยบัวปูนปั้นรอบกรอบซุ้มโค้งเหนือประตูและหน้าต่าง พื้นชั้นล่างปูกระเบื้องซีเมนต์ลาย ชั้นบนปูไม้กระดาน เข้าลิ้นเวลาเข้าชมเข้าเที่ยวนะครับพิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่านะครับเปิดทำการวันพุธถึงวันอาทิตย์นะครับ ปิดทำการวันจันทร์ถึงวันอังคารวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ก็เปิดตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 16:30 นาฬิกานะครับ ก็เดี๋ยวพาเข้ามาชมภายในจวนผู้ว่านะครับภายในอาคารจวนผู้ว่านะครับ พอเดินเข้ามาเราก็จะ เจอโต๊ะของผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็มี ผู้ว่าที่พำนักอยู่ที่จวนหลังนี้นะครับจวนหลังเก่านี้นะครับก็มีรายชื่อตามนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็น มุมสะสมของเก่าตั้งแต่สมัยนั้นหรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจ
ตั้งอยู่ในเขตเมือง
มี พวกตะเกียงพวกพานนะครับ
ริมฝั่งแม่น้ำโขง
โอ้นี้แบบ
เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองนครพนมมาแต่โบราณ
คลาสสิกมากนะครับ สวยงามมากครับ
บริเวณกลางวัดจะมี
นี่ก็เป็นเตารีดสมัยโบราณนะครับแล้วก็กระเป๋าเดินทาง ตะเกียงโป๊ะอัน เดี๋ยวพาขึ้นไปดูชั้น2นะครับ เป็นบันไดไม้ พื้นชั้นบนเป็นไม้อะ ตรงนี้ห้ามเข้านะครับ เป็นห้องนอนมีที่นอนด้วยเป็นอะไร คืนประทับแรม นี่ก็เป็นฝั่งด้านหน้าของ อาคารจวนผู้ว่านะครับชั้น2นี่ครับ วิวที่เห็นอยู่นั่นก็เป็นแม่น้ำโขงนะครับ อาคารหันหน้าออกฝั่งแม่น้ำโขงนะครับอาคารจวนผู้ว่า7พระธาตุนครแห่งลุ่มน้ำโขงนะครับมี พระธาตุเรนู พระธาตุประสิทธิ์ พระธาตุศรีคุณ พระธาตุพนมนะครับพระธาตุนคร พระธาตุมหาชัยพระธาตุท่าอุเทนนะครับ ครับนี่ก็เป็นพิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่าหลังเก่าของจังหวัดนครพนมนะครับ อาคารนี้ก็สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยสงครามอินโดจีนนะครับ เท่าที่อ่านมา อาคารแห่งนี้ร.9ก็เคยมาประทับแรมที่นี่นะครับ1 คืน ก็หลังจากที่เราเยี่ยมชม พิพิธภัณฑ์เสร็จนะครับ ช่วงตอนนี้ก็ เป็นเวลา เที่ยงครึ่งแล้วก็จะไปหาอะไรทานกันที่นครพนมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า เที่ยงนี้เราจะได้อะไรทานกันครับผม ก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วใช่ไหมคะคลิปนี้
พี่อาร์เป็นคนอยากกินนะไม่ใช่หนู
<laughs> ถูกใจรู้อยู่ว่าถูกใจอ่ะ รู้อยู่ว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม ใช่ไหม ข้าวเที่ยงมื้อนี้ของเรานะครับ ก็ได้มากินเกาเหลาแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากนะครับ อยู่ร้านสนิทสินใช่ไหมน้องเอิงก็อยู่แถวๆชุมชนข้างๆโรงพักนะครับ ปักหมุดตาม GPS มาได้นะ เป็นร้านเก่าแก่โบราณนะครับ อร่อยจริงๆนะครับ โดยไม่ต้องปรุงเลยอร่อยมาก โอเคนะครับ ท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ จะเช็คอินเข้าห้องพักของเรานะครับ ก็เดินทางมาถึง เขาเรียกอะไรนะ ที่พักอะไรนะนัดพบเหรอ
พบรัก
พบรัก พบรักที่พักชื่อพบรักนะครับ ก็เป็นคาเฟ่แล้วก็เป็นที่พักด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันห้องน่ารักมากนะครับ จากที่ดูในเพจมา และนี่ก็เป็นห้องพักคืนนี้ของเรานะครับ พบรักนะครับ ที่พักพบรักชื่อพบรักนะครับนี่ โอ้ยแบบสไตล์เขาเรียกสไตล์มินิมอลหรือเปล่าเอิญ ฮะ เขาเรียกอะไรเขาเรียกสไตล์อะไร
ไปญี่ปุ่น
สไตล์ญี่ปุ่นเหรอ <laughs> มินิมอลไม่ใช่เหรอ นี่รถเราก็จอดอยู่ด้านล่าง มองเห็นไหม นู่นอยู่นู่นข้างล่าง และนี่ครับวิวบนดาดฟ้าที่พักพบรักของเราครับผมโอ้โห สวยงามมากเลยนะครับ นี่ก็อยู่ไม่ไกลจากหอนาฬิกานะครับเห็นไหมครับมองเห็นไหมท่านผู้ชม ตรงนั้น ก็น่าจะเป็นเรือนำเที่ยวนะครับที่มองเห็นนู่นไกลๆ จะพาไปเที่ยวที่ไหนคะ
ไม่รู้ค่ะ
เอาดีๆ จะพาไปเที่ยวที่ไหน
หอนาฬิกา
หอนาฬิกา
พี่อาร์บอกจะไปหอนาฬิกา
ก็ตอนนี้เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาเที่ยว มาชมนะครับ มาชมไม่ได้มาเที่ยว มาชมหอนาฬิกาอนุสรณ์ของชาวเวียดนามนะครับ นี่ก็ซึ่งอยู่ใกล้ๆที่พักเราเลยนะครับ ด้านหลังนี้ หอนาฬิกาเวียดนามอนุสรณ์นะครับ ก็ตั้งอยู่ที่ถนนสุนทรวิจิตรนะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์อีกแห่งหนึ่งของเมืองนครพนม โดดเด่นเป็นสง่านะครับ ตัวอาคารสีชมพูอ่อนสะดุดตานะครับ ก็สร้างโดยชาวเวียดนามที่อาศัยอยู่ในจังหวัดนครพนม เพื่อเป็นที่ระลึกก่อนย้ายกลับเวียดนามตามท่านโฮจิมินห์นะครับ หลังชนะสงครามภายในประเทศนะครับ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2503 นะครับ มีความสูงประมาณ 50 เมตรนะครับ หอนาฬิกาแห่งนี้ นี่ก็เป็นร้านอาหารนะครับ หลายร้านเลย เฮ้ยไปเดินอยู่ตรง <laughs> เดี๋ยวก็โดนรถชน <laughs> นี่เป็นร้านอาหาร อากาศดีมากเลยนะครับ ขอให้ฝนอย่าเพึ่งตก นี่ท่านผู้ชมเขาเรียกกิจกรรมอะไรครับ ดูนะครับที่เห็นอยู่กลางแม่น้ำโขงคือคนนะครับ เขาใส่เสื้อชูชีพลอยน้ำกัน น่าจะเป็นกิจกรรมลอยน้ำโขงหรือเปล่า ลอยไหมเอิง
ไม่ไม่ไม่
ลอยไหมเฮ้ยแบบดีอ่ะลอยไปตามน้ำเลย อ๋อเขาเป็นชมรมนกเป็ดน้ำดูดิ สีน้ำอย่างแดงอ่ะโคตรน่ากลัว เปิดหรือเปล่า
ปิดยังอ่ะ
อย่างมั้ง ถามดูดิ
อ๋อยัง4 ทุ่ม
เอ้ยมีเบียร์ด้วย <laughs> เราก็มากินกาแฟอีกแล้วนะครับ <laughs> ที่ร้านโมกุนะครับโมกุอยู่ติดริมโขงเลยดูดิ ร้านน่ารักมาก ตอนนี้หลายๆร้านนะครับถนนคนเดินนครพนมก็ได้ตั้งร้านเป็นที่เรียบร้อยดู คนกำลัง
ยายทันไหม
ทยอยมา อะไรอ่ะ เขาเรียกอะไร
มันจะได้เป็นรูปออกมา แล้วค่อยเดินกลับมาถ่ายกัน
ค่อยเดินมาก็ได้เฮ้ยมุมถ่ายรูปโคตรสวยอ่ะ นี่เหรอร้านนี้เหรอที่เพื่อนแนะนำ
อืม
ครับ ได้เลยครับขนมครกน้องเอิง ชิมดูดิ
ขนมครกโบราณเดี๋ยว
นี่หน้าตาเป็นไง น่ากิน ชิมดู
ร้อน อืม
อร่อยไหม ดูหน้าตา
รักของเรา จะอยู่จนวันตาย
บาทครับ สวัสดีครับนั่งทานได้นะครับ
กินไหม
ขนมไทยถนนคนเดินครับ ทุกอย่างหวานน้อยนะครับ
มีร้านเขาขายกับข้าวด้วย ด้านหลัง ตรงนี้ก็น่าจะเป็นตลาดอินโดจีนนะครับของ จังหวัดนครพนมนะครับ ก็หลังจากที่เราได้สอบถามคนในพื้นที่มานะครับ ว่าร้านเนื้อย่างที่นครพนมร้านไหนอร่อยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณน้องเบสด้วยนะครับ ที่แนะนำมาร้าน สามใบเถาร้านเนื้อย่าง ก็ต้องขับรถออกมา จากที่พักประมาณ2 กิโลนะครับ เดินเร็วจังหิวข้าวใช่ไหม เดินเร็วจัง เอาดีๆ บอกมาว่าหิวข้าว หิวข้าวใช่ไหม นี่ถึงร้านแล้ว เป็นร้านหมูทะนะครับ คนเยอะอยู่นะ มาแล้วอันนี้หมูหรือเนื้อ ฮะชุดเท่าไหร่เนี่ย
ก็200
ชุดละ200โอ้ดูดิน่ากินมากเลย น้ำจิ้มก็เป็นแบบ เติมเอานะครับเติมกระเทียมแล้วก็พริกนะครับมาแบบนี้เลย เติมไม่เพิ่มเหรอ
ยัง
ไอ้ เข้มข้น อร่อยเนาะ ไง กูด ก็ขอสวัสดีตอนเช้านะครับเช้าของวันที่2ที่จังหวัดนครพนมนะครับ เมื่อสักครู่ก็ได้ไป เดินถ่ายรูป ตามรูปบ้านนะครับที่กำแพง นี่ ถัดจากหอนาฬิกาไปไม่ไกลจากที่พักของเรานะครับก็จอดรถไว้เดินไป เดี๋ยว จะไปทานข้าวเช้าร้านไหนนะ
ร้านพรเทพ
ฮะ ร้านพรเทพเดินไปเลยนี่
ไม่
<laughs> นึกว่าจะเดินไปอีกก็เดี๋ยวไปทานข้าวเช้ากันนะครับเรามาทานข้าวเช้ากันที่ร้านพรเทพอาหารเช้านะครับ เอา <laughs> ขายมาอย่างดี มันก็เจ้าเดียวกันหรือเปล่า ฮะ อ๋อ <laughs> โอ้ร้านอยู่นี่ เป็นร้านอาหารเช้านะครับอยู่ที่นครพนม พรเทพ
นะคะ เดี๋ยวรถเข็นจะมารับค่ะ ยังปวดท้องอยู่ไหมคะ ก็ ดีขึ้นแล้วอะค่ะ
กินหมดหรือเปล่าสั่งมาดูดิ หมดหรือเปล่า
เพิ่งสั่งให้พี่อาร์
<laughs> ไม่ได้บอกให้สั่ง คือตอนเดินเข้ามาก็เดินมาผิดร้าน แล้วร้านเดียวกันแต่ว่ามันคนละสาขาเฉยใช่ไหม ก็ไม่บอกเรา
เดินนำหน้า
<laughs> อร่อยมากนะครับอาหารเช้าที่นี่นะครับครัวพรเทพนะครับอาหารเช้า ต้มเลือดหมูทีเด็ด ก็มี หลายๆเมนูฮะพวกข้าวต้มพวกโจ๊กอะไรประมาณนี้ใครที่มาเที่ยวนครพนมก็ แวะลองมาดูได้นะครับเนี่ยนี่ ไม่ไกลจากร้านใน ร้านอะไรนะ
ศรีสัตตนครา
พญาศรีสัตตนคราชนะครับไม่ไกลกันร้านอยู่นี่ แน่นอนครับว่าหลังจากที่ทานข้าวเช้าเสร็จ เราต้องมาที่ไหน คาเฟ่อีกแล้ว คาเฟ่ที่เท่าไหร่ของนครพนมแล้วนี่ ใน EP นี้ และนี่ก็คือ 76A The Space ครับ เป็นอาคารเก่านะครับ ที่เขามาทำเป็นคาเฟ่ครับ น่ารักมาก
ขอชิมก่อนได้ไหม
ได้ เราก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะ ที่นั่งเยอะแยะดูดิ เขาก็เลยจะมองว่า มึงแปลกหรือเปล่าวะ มานั่งตากแดดข้างนอก ดิ ที่นั่งเยอะแยะไม่พาไปนั่ง ชาเขียว อร่อย ละมุนมากครับท่านผู้ชม ดูความคาเฟ่ของเราครับ แทบจะไม่มีที่วางแล้ว ดูดิ มีคาเฟ่ไหนไปอีกไหม ฮะ
จะอ้วก
<laughs> อดสวา ก็เดี๋ยวก่อนกลับผมก็จะแวะไปลานพญาศรีสัตนคราชนะครับ อยู่ ที่ใจกลางของ ถนนคนเดินนะ เส้นถนนคนเดิน เมื่อวานว่าจะแวะแล้วนะครับ พอดีว่าคนเยอะมากนะครับ เมื่อวาน วันนี้ก่อนจะกลับบ้านก็เดี๋ยว แวะไหว้กราบสักการะท่านสักพักนะครับ นี่ก็เป็นโรงแรมแลนด์มาร์ค ของนครพนมที่เขามาถ่าย อะไรนะ ทางม้าลายใช่ไหมข้ามถนน
อืม
ถ่ายหรือเปล่า รถเยอะ จากที่อ่านข้อมูลคร่าวๆมานะครับ เขาก็บอกว่าเป็นองค์พญานาคทองเหลืองที่ใหญ่ที่สุดใน เขตภาคอีสานนะครับ ก็มีทั้งหมด7เศียรนะครับ ติดแม่น้ำโขงเลยนะครับอยู่ เราก็ได้เข้าไปกราบไหว้สักการะนะครับ องค์พญา ปู่ศรีสัตนคราชนะครับ จะไปไหนอีกหรือเปล่าน้องเอิง ฮะ ก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับเลยก็แล้วกันนะครับเผื่อได้ไปแวะไหว้พระธาตุพนมนะครับ ทางกลับ ก็กำลัง จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ EP นี้ เมืองนครพนมก็เป็นเมือง เล็กๆนะครับ น่ารักน่ารัก ผู้คนก็น่ารักนะครับ แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะเลย คาเฟ่ก็ มีหลายแห่งหลายจุดเหมือนกันนะครับ เผื่อใครมีโอกาสก็ลองมาเที่ยวที่จังหวัดนครพนมได้นะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ EP นี้ผมก็จะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ช่องไดเกียวกินเที่ยวเฮฮาด้วยนะครับ EP หน้าจะไปที่ไหน รอติดตามรับชมกันครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย